สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ทักทายยามดึกนะครับ ใครยังไม่นอนนะครับผมมา เอาพระมาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ออกสนามไม่ได้ออกหาพระเลยนะครับ วันนี้นะครับ มีภารกิจเอา รถไปเข้าศูนย์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ 70,000 โล นะครับ ปี 4 เดือนฮะวิ่งไป 70,000 โลนะครับ FC ใช้งานหนัก <laughs> ผมวิ่งวันก็ประมาณ 200-300 โลนะครับ ไปกลับนะบางทีก็ 400 กว่าโล นะครับ ถ้าเป็นรถเก่านี้สงสัยจะ ซ่อมกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ วิ่งไปเรื่อยนะ ไปทุกที่นะที่มีพระเครื่องนะครับผม นะไม่ได้สนใจว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ขอให้มีพระเครื่องให้ดูให้ส่องให้ได้ซื้อนะครับแต่ช่วงนี้ ไม่ได้ของใหม่ก็มามีของเก่ามาแบ่งปันกันนะครับผม EP นี้เอาพิเศษนะเอาแบบไม่ต้องต่อนะครับเอาแบบว่าเน็ตๆนะครับผม เอาองค์ละ 2,000 พร้อมส่งด่วนนะครับใครที่คิดว่าซื้อได้นะครับจัดไปนะครับผม นะฮะแต่ถ้ายังคิดว่ามันแพงไปก็ผ่านก่อนนะครับผม นะฮะไม่ว่ากันเนาะนะครับ ขอคนพร้อมซื้อนะคนพร้อมซื้อ นะ มาชมกันองค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมหมด นะครับนี่เนื้อดีนะ องค์นี้พระมีร่องรอยการเซาะนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเซาะคราบกรุหรือเปล่านะครับ แต่เนื้อสวยดีนะครับ แก่ปูนแต่ก็มีความหนึบนุ่มนะฮะพระลึกดีฮะ นะมีร่องรอยการเซาะนะครับแต่เซาะเก่าแล้วนะครับ เซาะเก่าแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อขาวๆนวลๆนะครับ ใครชอบจัดไปนะเอาแค่ 2,000 พร้อมส่งด่วนนะครับ ทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะเอาราคาเดียวไปเลยนะครับ จำไม่ได้แล้วบางทีผมจำได้เป็นบางองค์นะทุนนะ แต่ว่าก็ซื้อมา ก็ไม่เป็นไรถัวเฉลี่ยกันไปเนาะนะครับกำไรบ้าง ขาดทุนเสมอตัวอะไรอย่างนี้เนาะอย่าไปซีเรียสนะฮะซื้อกันบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ FC เนาะนะครับผม นี่ฮะ สวยไม่มากนะครับสวยไม่มากแต่ว่าราคาเบาๆนะครับ 2,000 บาท พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับไม่หักไม่ซ่อม นะ ด้านหลังมันเลยนะเห็นไหมนี่ผมชอบด้านหลัง องค์นี้ซื้อเพราะด้านหลังเลยนะครับเห็นไหมหลังก็มีเสน่ห์ดีนะครับผม เนื้อใช้ได้เลยนะครับ ดูให้ชอบครับ FC เนาะนะดูให้ชอบแล้วก็จัดไป นะครับ ดูให้ชอบดูให้รักนะฮะแล้วก็ทักมานะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม 2,000 บาทพร้อมส่งด่วนนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนาะนะครับผม เซาะจนลึกเลยนะ พระเซียนก็มีเยอะนะที่เขาเซาะอะไรประมาณนี้นะบางพรมส่วนมากจะโดนเซาะนะครับ FC องนี้ก็บางขุนพรหมนะองนี้ได้ฟอร์มสวย องนี้ผมเคยเปิดไว้ 4-5 พันนะเมื่อก่อนนะครับ มี 2,000 ถือว่าเด็ดเลยนะถือว่าถูกนะครับ FC นะ ฟอร์มสวยนะครับเนื้อดี เห็นไหม ดูชอบก็จัดไปนะครับอย่าช้าอย่าช้านะครับ เห็นเม็ดขาวไหมนี่เม็ดขาวไหม เม็ดขาวเม็ดเรียกเม็ดพระธาตุเม็ดพุทธผงพุทธคุณนะครับ เห็นไหมเด็ดเลยตรงนี้นะ นะครับ สมเด็จราคานี้เล่นแค่ชอบเล่นกันแค่ชอบนะครับ FC ผมที่เช่ากันประจำจะรู้จะเข้าใจ แต่จะมีพวกดราม่านะชอบมาเม้นนะพวกนี้ไม่ซื้อหรอกครับ มาเม้นไปงั้นนะเป็น user อวตารนะ บางทีก็เป็นพวกขายพระใน YouTube นี่แหละนะครับ สร้าง user อวตารมานะครับมา ก่อกวนนะผมก็บล็อกไปนะ มาก่อกวนพวกนี้ไม่ซื้อหรอกมาก่อกวน นะเป็นพวก เรียกเป็นพวกขยะ ผมไม่ได้สนใจนะเป็นพวกขยะ นะพวกขยะเปียกนะครับผม คือไม่สร้างสรรค์นะผมเนี่ย ผมไม่เคยไปเม้นใครนะใครจะขายพระใครจะไลฟ์อะไร ดูเหมือนกันนะไปดูแล้วก็ชอบก็ดู ไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านเนาะอย่าไปซีเรียสนะเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเขาหรือว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเราเนาะ นะครับเราก็เลื่อนผ่านไปเนาะนะ ผมก็ดูนะดูทุกคนแหละ ดูแล้วก็มาเป็นความรู้มาปรับปรุงตัวเรานะ ครับเราถ้าเราดีเราไม่จำเป็นต้องไปว่าใครนะ ครับพวกนี้ชอบ ผมก็เห็นนะทุกวันอะมานะผมก็ลบบล็อก ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรนะแต่บางทีก็รำคาญนะพวกนี้นะ มันว่างจัดหรือไงนะครับผมไม่เข้าใจนี่ด้านข้างมันมากนะครับ ไปเที่ยวเม้นด่าคนโน้นทีว่าคนนี้ทีนะครับ นี่เห็นไหมข้างมันเนาะ เนี่ยผมขายพระหลักพันเนี่ยมาหาว่าผมเอาพระเก๊มาขายมาหลอกขายเขาอะไรประมาณนี้นะ นี่มันก็เป็นเรื่องที่แบบน่าขำนะครับ ผมหลอกใครตรงไหนนะครับ ไม่มีเลยนะผมไม่เคยมาหลอกใครว่าเฮ้ยพระแท้นะแล้วผมมาขาย 2,000 ไม่ใช่นะ ผมบอกให้ดูให้ชอบนะครับทุกคน FC ทุกคนจะเข้าใจจะรู้นะคนที่ซื้อจะรู้จะเข้าใจ คนซื้อไม่พูดนะคนพูดไม่ซื้อนะครับเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยผมให้ดูเอานะครับผมไม่เคยมาบอก เนี่ย ดีไม่ดีก็ดูเอานะครับผม เนี่ยถามว่า ผมมาขายองค์ละ 2,000 อย่างเงี้ย ให้ผมหาพระแท้แบบที่เซียนเขาขายกัน20 ล้านมาขายอย่างเงี้ยเหรอมาขาย 2,000 มันเป็นเรื่องตลกเนี่ย มันหาไม่ได้หรอกครับผมก็ต้องหาแบบเนี้ยที่ผมชอบแล้วก็มีคนชอบต่อไปนะ เห็นไหม FC ที่เช่ากันก็จะรู้นะจะเข้าใจ นะไอ้พวกที่ไม่เช่ามันไม่ พวกนี้มันก่อกวนเนาะ นะครับวันๆมีความสุขกับการที่จะ ไปเม้นว่าคนนู้นทีไปแซะคนนั้นทีนะพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มาทุกวันนะมาทุกวันผมก็บล็อกลบทุกวันนะครับ เนี่ย 2,000 นะครับถือว่าฟอร์มสวยนะครับองค์นี้นะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ FC ดูให้ชอบเนาะราคานี้ก็ถือว่าแบ่งปันกันไปนะครับนะฮะ 2,000 บาทนะครับผม เนี่ยบางคนเขาเช่าไปเขาไปสะสมเขาไปขายต่อออกต่อเขาก็มีกำไรนะครับเขาก็ไม่ซีเรียสนะครับ ผมไม่เคยโกหกใครนะไม่เคยหลอกใครนะครับทุกคนที่เช่าไปก็เช่าด้วยใจ นะฮะผมไม่สามารถที่จะไปโกหกไปหลอกลวงเขาได้นะครับ คนก็ดูเป็นนะคนก็ดูเป็นเขาถึงเช่าไปนะครับ นะ อย่าง FC ที่เข้ามาใหม่นะถ้าคิดว่าดูยังไม่เป็นหรือว่าดูยังไม่มั่นใจก็อย่าเช่าไปเนาะนะครับมันจะ เหนื่อยนะครับ ฐานแซมตรงนี้นะครับเนื้อนัวๆนะครับ คือต้องดูให้เป็นเล่นให้ชอบนะครับผม ดูให้เป็นเล่นให้ชอบนะ ครับ แต่ถ้าดูไม่เป็นมีทุนทรัพย์ในการเช่าหาแบบแพงๆนะผมแนะนำเลยนะครับ แนะนำให้ไปซื้อเสียนก็ได้นะอย่างนั้นนะ ท่านก็จะได้พระอีกระดับหนึ่งนะครับมีความมั่นใจในการ รับประกันหรือว่ามีบัตรมีใบอะไรต่างๆนะครับมันมีหลากหลายนะพระนี่นะ มีหลายระดับอยู่ที่เราจะเลือกนะอยู่ที่ทุนทรัพย์เราเนาะ นะครับ เห็นไหม เนื้อตุบตับนะครับเห็นไหมนัวดีจังนะครับ 2,000 นะครับ FC ดูให้ดีนะ เนื้อในเขาจะเป็นก้อนๆเห็นไหมครับเห็นไหม มันจะหนึบหนับอยู่ข้างในนะและเป็นก้อนๆนะเป็นจ้ำเป็นจ้ำเห็นไหมนี่ผมพยายามส่องให้ดูไหม พระบางองค์เนี่ยดูผิวเผิน ดูผิวเผินเหมือนธรรมดาแต่ถ้าเราดูลึกๆลงไปนะจะมีบางอย่างที่ซ่อนเร้นดูอยู่นะครับ เห็นไหมพิมพ์ก็สวยไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะครับ เห็นไหมเนื้อนัวๆหนึกๆนะฮะตุบตับดีนะครับฐานแซมตรงนี้นะ ด้านข้างก็ถือว่าสวยนะครับเห็นไหมมีการ ตอนตัดก็จะมีการครูดนะฮะเห็นไหมมีการหลุดล่อนของเนื้อนะครับ ความเก่าจะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ FC นะครับผม เนี่ย ความเก่าจะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ปึ๊กนะครับ เห็นไหมนี่ผมไม่จำเป็นต้องหลอกใครนะเห็นไหม นี่ส่องให้ดูขนาดนี้นะ คนทุกวันนี้เขารู้ทันกันหมดนะไม่จะไปหลอกเขาไม่ได้นะครับเขาไม่โง่นะฮะ เขาซื้อด้วยใจนะไม่ใช่ซื้อด้วยการที่ผมหลอกนะครับ ลูกค้าผม FC ทุกคนเนี่ยเขามีเกียรตินะฮะ เขามีสายตาเขามีความคิดของตัวเองเนาะ ผมไม่สามารถที่จะไป ชี้นำให้เขามาซื้อนะฮะ เอาว่าผมส่งให้ดูไม่มีใครซื้อหรอก นะฮะถ้าผมไม่มา present ไม่มาส่งไม่มาเนี่ยมา present ให้ดูอย่างนี้นะ อยู่ดีส่งรูปให้ดูไม่มีใครซื้อสักคนนะ ฮะ ก็คือทุกคนที่ซื้อเนี่ยก็มีความรู้มีความสามารถนะฮะ FC ทุกคนที่ซื้อไปนะเขามีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ นะเขามีความรู้แต่ละคนเขามีภูมิความรู้ของเขานะครับเขาศึกษากันมานะครับเขาก็ไม่ได้เช่าทุกองค์นะครับ FC นะเขาก็เช่าที่เขาชอบนะซึ่งผมก็ไม่สามารถไปบิ้วความคิดเขาได้นะ เอาง่ายๆเขาชอบองค์เนี้ย เขาจะเช่าองค์เนี้ยผมจะไปบิ้วให้เขาไปซื้อองค์นั้นก็ไม่ได้นะครับ นะทุกคนล้วนมี ความคิดของตัวเองนะมันหลอกกันไม่ได้นะครับ คนที่มาเม้นว่าผมหลอกเนี่ยพวกนี้มักจะโดนคนอื่นหลอกมานะครับและมีปมในใจ นะครับพวกนี้มีปมในใจนะครับ นะ ผมเนี่ยอยู่ในวงการพระเครื่องมา20 กว่าปีนะผม ไม่เคยมีศัตรูนะแล้วผมก็ไม่เคยหลอกใครนะครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะฮะวงการนี้มันถึงกันหมดนะครับผม นะฮะไม่เคยหลอกใครนะครับใช้ความจริงใจเป็นที่ตั้งเนาะนะครับ นะฮะ ทุกคน มีสติปัญญาของตัวเองเนาะนะครับ นะ ฐานแซม 2,000 บาทครับผม ทักมานะครับเน็ตเลยนะฮะราคานี้นะครับพิเศษแล้วเนาะ FC นะครับ ทุกคนล้วนมีสติปัญญาของตัวเองนะครับผม ทุกวันนี้มันหลอกกันไม่ได้แล้วนะ ครับ คนที่อยู่ใน โลกโซเชียลเนี่ยไม่ใช่ตาสีตาสาแล้วนะครับ ไม่ใช่ ยุคสมัยก่อนนะ ที่มันอะไรก็เข้าไม่ถึงเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเข้าถึงหมดนะครับ หลอกกันไม่ได้หรอกครับนะฮะ อ่ะ สังคติองค์นี้มันนะครับ สังคติไม่มีหูนะครับมันเลยนะ เห็นไหมนี่ผมไม่จำเป็นต้องหลอกกันไหมผมให้ดูนะให้ดูเลย ให้ดูแบบชัดๆทุกมุมนะครับเท่าที่ผมจะสามารถทำให้ได้นะครับ เนี่ยผมไม่ต้องหลอกนะครับเห็นไหม ถ้าคนมันจะหลอกมันก็จะแบบให้ดูวับวับแวมแวมนะ มืดมืดมืดมัวมัวนะไม่มีความชัดเจนหรอกครับนะอันนั้นนะครับ แต่ผมนี่พยายามสุดๆเห็นไหม ทั้งซูมทั้งส่องนะครับสารพัดที่จะทำนะครับ เพื่อ FC ทุกคนที่จะได้เช่าไปเนี่ยจะได้มั่นใจ นะให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับเห็นไหมชัดไหม เห็นไหมนะฮะ นี่ FC ที่เช่าไปเนี่ยนะเช่าพระผมไปนะ ผมว่าทุกคนบางคนละ ส่วนมากจะเก่งกว่าผมด้วยนะครับ ส่วนมากเขาจะเก่งกว่าผมด้วยนะ ผมนี่แค่พ่อค้านะบางคนนี่แบบเป็นเซียนอะไรก็มีนะครับแอบซุ่มมาเช่าไปก็มีนะครับ นะฮะ ก็มีภูมิความรู้ นะครับ แต่ละคนก็ศึกษากันมานะครับ นี่เป็นไงมันไหมครับสังกติองค์นี้นะ มีคราบกรุ สีออกช็อกโกแลตนะครับเห็นไหม นี่คราบกรุมันมากเลยนะครับเหมือนพระเซียนเลยนะครับคราบกรุอันนี้นะเด็ดเลยนะครับ เนี่ย 2,000 เนี่ยเห็นไหม นี่ที่จริงผมจะตั้งสัก 4-5,000 ก็ได้นะแต่ผม ถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าให้ FC นะครับที่เช่ากันบ่อยๆเห็นไหมมันไหมครับ 2,000 นี่ถือว่าถูกมากครับ บางขุนพรหมพิมพ์สังกตินะครับ บางขุนพรหมนี่พระก็จะแก่ปูนนะครับผมเห็นไหม นี่ผมพยายามส่องเห็นไหม เห็นไหม นี่ ผมลงทุนนะครับเห็นไหมโทรศัพท์ผมที่เอามา ไลฟ์ที่มาทำคลิปนี่ก็เครื่อง 4-5 หมื่นนะครับ นะผมลงทุนนะฮะเพื่อให้ภาพมันชัดนะครับ เนี่ย เห็นไหมกล้องที่มาส่องตัวนี้ก็ 6,000 นะครับเห็นไหม หายากด้วยนะกล้องรัสเซียตัวนี้นะครับ เราจะทำอะไรที่มัน ไม่ชัดเจนมาหลอกเขามา คลุมเครือไม่ได้นะทุกอย่างต้องชัดเห็นไหมนะ ผมขายวัดดวงก็จริงนะแต่ผมจริงใจนะครับ เห็นไหม ใช้ใจเป็นที่ตั้งนะครับผม นี่เห็นไหมไม่มีมามืดมัวไม่มีมา บังกันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเห็นไหม ชัดเจนไหม นี่เห็นไหม เหมือนท่านได้ดู พระองค์นี้ใน ด้วยตาตัวเองเลยนะครับเหมือนวางในมือแล้วส่องด้วยตาตัวเองเลยเห็นไหมผมส่องให้แทนเห็นไหม ชัดไหมเห็นไหม โคตรชัดนะเห็นไหม พยายามแบบสุดๆอ่ะ นี่เห็นไหม นี่ ชัดเจนนะ แล้วเดี๋ยว ก่อนจะซื้อก็ต้องส่งรูปชัดๆให้ดูทุกมุมอีก นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ครับขั้นตอนในการขายของผมนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ถ่ายรูปก็ต้องถ่ายแล้วถ่ายอีกถ้าไม่ชัดผมก็ไม่ได้นะต้องชัดนะครับ เห็นไหม ไม่มีหมกเม็ดหรอกครับเห็นไหม คราวนี้ก็อยู่ที่ FC จะตัดสินใจเอานะครับ เห็นไหม คนซื้อก็ไม่พูดเยอะนะ คนดูเป็นก็ไม่พูดเยอะนะครับผมพวกพูดเยอะมันดูไม่เป็นนะครับ FC ผมเก่งทุกคนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะแต่ละท่านนะครับ เป็นระดับนายตำรวจนายทหารก็เยอะนะครับ ทำงานด้านกฎหมายเป็นทนายเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการยังมีเลยนะมาเช่าผมนะครับ นะฮะ เป็นระดับผู้กำกับอย่างเงี้ยนะครับ พันตำรวจเอกนะเยอะแยะไปหมดนะครับ นายแพทย์นะนายทหารนะครับเยอะนะ คนพวกนี้เขามีภูมิความรู้นะครับแต่ละคนนี่ บางคนจบปริญญาทำงานดีๆเยอะเลยนะมาเช่าผมเนี่ยนะฮะ เก่งๆทั้งนั้นนะครับเขาก็เช่าเรื่อยนะไม่เห็นก็เดือดร้อนนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ FC นะครับผม4องค์นะครับองค์ละ 2,000 นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับเอาอันนี้ผมขอเน็ตๆนะครับ 2,000 นะ ถือว่าเป็นราคาพิเศษนะครับผมส่งด่วนนะครับ ขอเน็ตเลยนะครับผม จัดไปนะครับใครชอบองค์ไหนทักมานะครับขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เช่นเคยนะครับผม นะขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับติดตาม แล้วก็เช่าหากันเรื่อยๆนะใครที่ยังไม่เช่าหาไม่เป็นไรนะครับฝากติดตามกันนะครับนะฮะ ชอบเมื่อไหร่ค่อยทักมาก็ได้นะครับยังไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับ คนเราต่างจิตต่างใจเนาะ ต้องดูให้ชอบที่สุดแล้วค่อยเช่านะครับ FC นะครับผม นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ